สมาธิสังยุตต์ จตุรโกศล ความชำนาญแห่งฌาน ตอนที่สี่ คุณธรรมแห่งนักรบ เจริญพร ญาติโยมผู้มีคุณธรรมเป็นเครื่องประดับแห่งจิต บัดนี้เราจะมาศึกษาคุณธรรมพื้นฐานสามประการ ที่เป็นรากฐานสนับสนุนให้เกิดความชำนาญทั้งปวง อันมาจากพระสูตรที่ แปด เก้า และ สิบ ในสมาธิสังยุตนี้ ทักษะที่ แปด คือ สักกัจจการี ความชำนาญในการกระทำโดยเคารพ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ย่อมมีความเคารพในดาบ และในวิชาดาบของตน เขาจะไม่ใช้ดาบอย่างทิ้งทิ้งขว้างขว้าง เขาจะดูแลรักษาอาวุธคู่กายอย่างดีที่สุด เช็ดถูให้สะอาด ลับให้คมอยู่เสมอ และในยามที่เขาฝึกซ้อม เขาก็จะฝึกฝนด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ทำแบบสุกเอาเผากิน ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ปฏิบัติที่ชำนาญ ย่อมมีความเคารพในพระธรรม เคารพในครูบาอาจารย์ และเคารพในข้อปฏิบัติของตน ท่านจะปฏิบัติด้วยความใส่ใจ ด้วยความละเอียดรอบคอบ ไม่ดูหมิ่นแม้ในธรรมะข้อเล็กน้อย เพราะท่านรู้ดีว่า ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น ล้วนเกิดจากการสั่งสมความดีงามเล็กๆน้อยๆนี่เอง ทักษะที่ เก้า คือ สาตัจจการี ความชำนาญในการกระทำอย่างต่อเนื่อง ยอดนักรบมิได้เก่งกาจขึ้นมาเพราะการออกรบในสงครามใหญ่เพียงครั้งเดียว หากแต่เขาเก่งกาจขึ้นมาได้ เพราะการฝึกซ้อมเพลงดาบทุกๆวันในยามที่บ้านเมืองสงบสุข เขาไม่เคยขาดการฝึกซ้อม ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยล้าหรือเกียจคร้านเพียงใด จนกระทั่งเพลงดาบนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายและจิตใจ ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ปฏิบัติที่ชำนาญ ย่อมมีความเพียรในการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ท่านจะเจริญสมาธิภาวนาเป็นประจำ ไม่ใช้ทำทำหยุดหยุดตามอารมณ์ ท่านรู้ดีว่า การปฏิบัติที่ต่อเนื่อง แม้วันละเล็กน้อยก็ยังดีกว่าการปฏิบัติอย่างหักโหมเป็นครั้งคราวแล้วก็หยุดไป ความต่อเนื่องนี่เองคือพลังที่จะค่อยๆสั่งสมกำลังของสมาธิและปัญญาให้แก่กล้าขึ้นตามลำดับ ทักษะที่สิบคือ สัปปัจจการี ความชำนาญในการกระทำสิ่งที่เป็นสัปปายะ นี่คือปัญญาของยอดนักรบ เขาไม่ได้มีเพียงแค่กำลังและความต่อเนื่อง แต่เขายังมีความฉลาดในการรบอีกด้วย เขาย่อมรู้ว่า อาหารแบบไหนที่บำรุงกำลัง การพักผ่อนแค่ไหนจึงจะเพียงพอ สนามรบแบบไหนที่ตนจะได้เปรียบ และยุทธวิธีใดที่ควรใช้กับข้าศึกแต่ละประเภท ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้ปฏิบัติที่ชำนาญย่อมมีความฉลาดในการแสวงหาสิ่งที่เป็นสัปปายะ หรือสิ่งที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอุปสรรค ท่านจะรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาวะของร่างกายและจิตใจของตนเองในขณะนั้น รู้ว่าเมื่อใดควรกำหนดอย่างเข้มข้น เมื่อใดควรผ่อนคลาย รู้ว่าการอยู่ในสถานที่แบบไหน การคบหากับบุคคลเช่นไร จะทำให้ความเพียรของตนเจริญงอกงามขึ้น นี่คือการปฏิบัติอย่างชาญฉลาด มิใช่การปฏิบัติอย่างงมงาย โยมทั้งหลาย เมื่อนักรบทางจิตวิญญาณได้ประกอบพร้อมด้วยทักษะฝีมืออันเลิศล้ำ และยังมีคุณธรรมพื้นฐานอันมั่นคงทั้งสามประการนี้เป็นเครื่องสนับสนุนแล้ว เขาก็พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่สถานะสูงสุด ในวาระสุดท้าย เราจะมาทำการสังเคราะห์ทักษะและคุณธรรมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เพื่อดูว่าเมื่อนักรบของเราได้กลายเป็นจอมทัพผู้สมบูรณ์พร้อมแล้ว เขาจะนำพากองทัพแห่งจิตของตน ไปสู่ชัยชนะอันเป็นอมตะได้อย่างไร อันอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายเป็นบทอวสานในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร